โอเคครับพระที่ท่านเห็นนะครับ ก็เป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ ไม่ได้ตัดปีกนะครับ ไม่ตัดปีกก็ ในนี้เนี่ยจะเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นพิมพ์ใหญ่แล้วก็เป็นเนื้อปูนเปลือกหอย นะครับ
เดี๋ยวเราจะขยายภาพให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับเชษช่วยอธิบายให้ฟังนิดนึงครับ
ครับ อันนี้ลักษณะนะครับก็เป็น พระสมเด็จวัดระฆังนะฮะพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มนะครับ เราจะเห็นว่ามีเกศทะลุซุ้มออกมา แล้วก็ที่บอกว่าเป็นพิมพ์ใหญ่คือ ท่านมีเส้นชายจีวร แล้วพิมพ์องค์พิมพ์เส้น องค์พระเนี่ยค่อนข้างที่จะเล็ก นะครับ เป็นลักษณะของพระปลายนะครับ
ครับผม
หลวงวิจารณ์เจรไน
อันนี้เป็นบล็อกใคร
บล็อกของหลวงวิจารณ์เจรไนครับ
อะไรที่บอกว่าเป็นยุคปลาย
อ๋อลักษณะพิมพ์เขาครับเป็นบล็อกของหลวงวิจารณ์ด้วยแล้วก็เมื่อกี้เราเช็คค่ามวลสารแล้วเป็นค่าแคลเซียมนำเลยนะครับ
ใครมีพระชุดนี้นะครับมาส่งประกวดได้นะครับวันที่
ปูเปลือกหอยนำ
5 กุมภาพันธ์ ที่อาคารพุทธวิทยาลัยราชภัฏพระนครนะครับขอบคุณครับ